กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Within His Arm หรือแปลไทยเลยคือ ในอ้อมแขนของหมอนั่น ดอนนี่ที่ได้ฟังเรื่องงานเทศกาลก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวนะ เทศกาล แอนวิฟ Gladiator เหรอ และจากนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้พูดต่อ ใช่ เหตุการณ์ในเทศกาลในครั้งนั้นจะเป็นการต่อสู้ของผู้ที่ต้องการหลบหนีและผู้ที่อยู่ในคุก เพื่อต้องการอิสรภาพนั่นคือการต่อสู้กันเอง และที่สำคัญเลยคือ ใครก็ตามที่ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ จะได้รับอิสรภาพและความปรารถนาหนึ่งจากเบลทีฟ จากนั้นจะสามารถเข้าใกล้เบลทีฟสองต่อสองต่อหน้าฝูงชน สิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดต่อ อ่า ใช่งั้นจะบอกว่ามันเป็นโอกาสในการโจมตีเบลทีฟงั้นเหรอ และจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดเสริม คือฉันว่าไอ้หมอนั่นน่าจะระวังตัวมากสุดเลยไม่ใช่หรือไงเล่า จากนั้นกเวนก็ได้ตอบกลับ <laughs> พวกนายนะคิดผิดหมดเลย หมอนั่นไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เพราะว่าในตอนนี้หมอนั่นนะเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อและที่สำคัญสุดเลยคือ หมอนั่นเป็นคนหยิ่งผยอง สิ้นสุดคำพูดนั้นดอนนี่ก็ได้พูดสวน เหมือนเธอเป๊ะ และจากนั้นตัวของกเวนนะฮะก็ได้โบกหัวดอนนี่ไปทีหนึ่งป้อง และตัวของแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อ ใช่งั้นแล้วในตอนนี้คำถามสุดท้ายเลยคือ พวกเราจะไปถึงหม้อน้ำแห่งแอนวิฟได้ยังไง จากนั้นกเวนก็ได้ตอบกลับ อืม ก็เป็นคำถามที่ดี เราสามารถเดินทางไปได้ด้วย เรือลำนี้ละแต่ว่ายังไงสักกองทัพนะก็ต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า จากนั้นก็ได้ตัดมาที่โต๊ะอาหาร เสียงของกเวนก็ได้ตบมือเรียกคนรับใช้ นี่คุณย่า แต่เหมือนนะตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยจะดีใจมาก ในที่สุดฉันก็จะได้กินอาหารมื้อแรกสักที จากนั้นกเวนก็ได้พูดต่อ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะจะหาของที่อร่อยๆให้นายกินเอง แต่แล้วนะจังหวะนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดถาม จะว่าไปแล้วกเวนพ่อเธอไม่มาเข้าร่วมโต๊ะอาหารกับเราหรอ กเวนเนี่ยก็ได้เบือนหน้าหนีเล็กน้อย คือจริงๆแล้วฉันคิดว่าพวกเราน่ะควรจะทานกันเองเมื่ออยากทานนั่นเป็นธรรมเนียม เอ่อ จะว่าไงดี คือว่าฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้สึกเหมือนแบบ ฉันรู้สึกอึดอัดตอนที่ฉันกินข้าวกับพ่อน่ะ อืม จะว่าไงดี ฉันว่าเรามาคุยเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่า ใช่ งั้นแล้วฉันขอถามเลยว่าในตอนนี้พวกนายน่ะจะเข้าร่วมงานเทศกาลแอนวิฟ Gladiator ยังไง เพราะว่าตอนนี้น่ะพวกนายทุกคนยังไม่มีอาวุธเลยไม่ใช่งั้นหรอ จากนั้นเพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เกาหัว ฮะ พอดีว่าฉันมาแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย ไม่ได้พกอะไรติดตัวมา ซึ่งนาซีที่ได้ฟังก็ได้พูดเสริม สำหรับเพอร์ซี่เนี่ยฉันคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาหรอก ส่วนแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดตอบกลับไป นี่เลิกตามใจหมอนั่นได้แล้ว และจากนั้นกเวนนะฮะก็ได้พูดต่อ ก็โชคดีที่พวกนายเนี่ยเดินทางมาหาฉันก่อน เพราะฉะนั้นฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้นายเอง วินาทีนั้นนะฮะแม่บ้านเนี่ยก็ได้เคาะประตู เสียงของกเวนที่ได้ยินเนี่ยก็ได้ตอบรับอ่ะคุณยายมาได้เลยหนูหิวแล้ว สิ้นคำพูดนั้นก็ได้มีหุ่นหุ่นหนึ่งเปิดประตูมาทำให้ในตอนนี้เพอร์ซี่แอนเน่ดอนนี่และนาซีนทั้งสี่คนตกใจมาก เอ๊ ทำให้กเวนที่ได้ฟังถึงก็อุดหู พวกนายเสียงดังกันชะมัด และจากนั้นเสียงของคุณยายหุ่นกระบอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา ไม่ และจากนั้นตัวของคุณยายเนี่ยก็เริ่มเคลื่อนไหวทำให้แอนเน่นั้นเกิดความกลัว เดี๋ยวสินั่นมันอะไรน่ะไม่ใช่โกเลมหรอ จากนั้นเมื่อคุณยายขยับตัวเสร็จอยู่ๆกับข้าวเนี่ยก็ได้โผล่มาที่โต๊ะอาหาร และจากนั้นเสียงคุณยายก็ได้พูดออกมา เมนูสำหรับวันนี้คือปลากระเบนบินในซอสครีมคาเคนสลัด และวัวกระทิงพายไก่กับมัสมั่นรวมถึงพุดดิ้งบลูเบอรี่ที่ผสมกับเนื้อหมูป่า สิ้นคำพูดนั้นกเวนก็ได้ตอบกลับ ขอบคุณนะคุณยายทำให้ในตอนนี้ตัวของดอนนี่งงใหญ่ เดี๋ยวสิฟ้าอะไรฟะเนี่ย จากนั้นกเวนก็ได้พูดต่อ ใช่งั้นแล้วพวกเราขอชาด้วย วินาทีนั้นเนี่ยก็ได้มีบางอย่างเดินมาอะคุณตา จากนั้นเราจะได้เห็นว่าตาของกเวนนั้นคือโครงกระดูกเดินได้ ในตอนนี้เราถือมีดส้อมและช้อนมาให้แล้ว และนี่คือเครื่องปรุงสำหรับการกินอาหาร สวัสดีแขกทุกท่านที่ได้เข้ามาที่บ้านหลังนี้ ก็ผมมีหน้าที่ในการรับใช้บ้านหลังนี้อย่างที่ได้เห็นไป จากนั้นตัวของดอนนี่ตอนนี้เนี่ยตกใจยิ่งกว่าเดิม โครงกระดูกเดินเดินเดินได้ จากนั้นเสียงคุณตาเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วฉันหวังว่าฉันจะได้เป็นเพื่อนที่ดี และให้พวกคุณเป็นเพื่อนที่ดีของเลดี้กเวนตลอดไป กเวนที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้เขิน เดี๋ยวก่อนเลยตาไม่ต้องพูดอย่างนี้ออกไปได้แล้วฉันอายเขาหมด จากนั้นคุณตาคุณยายเนี่ยก็กำลังเดินออก แต่ว่าคุณตาก็ได้พูดต่อ โอ้เกือบลืม เพราะฉะนั้นแล้วทานอาหารให้อร่อยล่ะ สิ้นคำพูดนั้นทั้งตาและยายก็เดินออกไป และจากนั้นกเวนเนี่ยก็หยิบช้อนส้อมมา เพราะฉะนั้นพวกเรามาเริ่มทานกันเลยไหม จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ หูยสุดยอด ฉันอยากรู้จักตากับยายของกเวนเพิ่มกว่านี้อีก จากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดสวนไปเลย เพอร์ซี่นี่นายจะดูหาพ่อนายหรือไงฟะ พวกเขาน่ากลัวชะมัด แล้วจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มทานอาหาร เสียงเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา หืม คือแบบอร่อยมาก จากนั้นตัวของกเวนก็ได้พูดกับ อืม ฉันก็หวังว่าตัวนายจะพูดอย่างนั้น เพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยเป็นเชฟประจำของที่บ้านเรา จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ถาม คือเธอมีเชฟหรอ และจากนั้นกเวนก็ได้ตอบ อ่ะ จะว่าไปแล้วก็มีอยู่ เป็นเพื่อนเก่าของยายนะ จากนั้นตัวของดอนนี่ก็ได้พูดเสริม คือแบบชิ้นนี้อร่อยจัด วินาทีนั้นแอนเน่ก็ได้พูดออกมาเลย เดี๋ยวสิดอนนี่แบ่งให้ฉันบ้าง และเมื่อตอนนี้ทุกคนทานอิ่มแล้วเสียงดอนนี่ก็ได้พูดออกมา เอออย่างกับว่าฉันออกมาจากความฝันมันแน่นจัด จากนั้นตัวของนาซีนก็ได้พูดต่อ เพอร์ซิวัลไม่ใช่คนทำอาหาร ฉันว่านายก็กินหมดนั่นแหละ และจากนั้นแอนเน่ก็ได้พูดต่อว่าแต่ว่าเพอร์ซิวัลน่ะวิ่งไปไหนงั้นหรอ ดอนนี่ก็ได้ตอบ อืม ฉันคิดว่าเขาหลงทางมั้ง และจากนั้นกเวนก็ได้พูดกลับมา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันไปหาหมอนั่นเองเพราะยังไงซัดตั้งแต่แรกเลย พวกนายก็หลงมาที่นี่แต่แรกอยู่แล้ว และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาพ่อของกเวนหรือว่าคีเพนดากอน ขณะที่เขาในตอนนี้นั้นกำลังตัดกิ่งไม้ เขาเนี่ยก็ได้หันมา นึกว่าใคร เจ้าหนูอีกแล้วเหรอ เจ้ามาที่นี่เพื่อจะให้ฉันเนี่ยไม่ให้รายงานเรื่องนี้กับเบื้องบนหรือไง จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ตอบกลับ เปล่า ผมไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอกทำให้ตัวของคีเนี่ยก็ได้งง แล้วเจ้าหนูมาทำไม จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้เริ่มถาม คือว่าคุณเองนะเป็นพี่ชายของกษัตริย์อาเธอร์ใช่ไหม และคีก็ได้ตอบ ก็ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าด้วยสายเลือดแท้ๆกันหรอก จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ถามต่อ คือว่าตัวผมเองนะอยากรู้ว่าตัวของกษัตริย์อาเธอร์เป็นคนยังไง ผมรู้สึกว่าในตอนนี้พวกเรารู้จักเขาน้อยเกินไปนะ คีที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้เบือนหน้าหนีเล็กน้อย ตัวฉันเองเกรงว่าฉันเองก็ไม่รู้จักหมอนั่นพอกัน เพราะว่าฉันเองเนี่ยไม่เคยรับความรักจากหมอนั่นเลยสักครั้ง ถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปในตอนยังเด็ก ในตอนนั้นพ่อฉันได้นำเขามาพบเจอกัน และหลังจากนั้นพวกเราก็รู้จักกัน และจากนั้นพ่อฉันก็บอกว่า จากนี้ไปเขาคือน้องชายของฉัน นั่นคือการเจอกันครั้งแรกและการพบเจอกันของฉันกับกษัตริย์อาเธอร์ จากนั้นตัวเขาก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่พ่อเท่านั้น แต่ว่าในตอนนี้ทุกคนต่างแสดงความรักกับหมอนั่น และแถมยังได้รับความวางใจและความเคารพจากขุนนางรวมถึงคนรับใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันไม่เคยได้ หมอนั่นกลับได้ไปหมด แต่แล้ววันหนึ่งก็มีนักพยากรณ์ที่มาถึงอาณาจักรคาเมลอตได้มาพร้อมกับดาบที่ได้ทิ้งฝังอยู่ในหิน เขาบอกว่านั่นคือดาบศักดิ์สิทธิ์เอ็กคาลิเบอร์ ใครก็ตามที่สามารถดึงมันออกมาได้ จะได้เป็นกษัตริย์สืบต่อจากพ่อฉัน อัศวินที่มีชื่อเสียงต่างๆ นานาผู้ที่แข็งแกร่ง ผู้ที่โหยหาพลัง และต้องการอำนาจพร้อมเสี่ยงโชค แต่ว่าถึงแบบนั้นเราก็ไม่มีใครทำสำเร็จเลย ดังนั้นแล้วพวกเราทุกคนจึงได้ยอมแพ้ละทิ้งไป แต่แล้วในวันนั้น กษัตริย์อาเธอร์อายุ สิบสี่กลับสามารถดึงออกมาได้โดยที่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงใด ๆ ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมหมอนั่นถึงสามารถดึงออกได้ ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของตัวฉัน ความผิดหวังที่ต้องสูญเสียตำแหน่งกษัตริย์ไป ฉันถูกบังคับให้รอ รออาเธอร์ล้มหายตายจากกว่าจะถึงเวลานั้น เพราะฉะนั้นตอนนั้นในหัวฉันจึงได้คิดว่า ฉันต้องหลอกไอ้หมอนั่นแล้วดาบมา จากนั้นก็ไปบอกพ่อว่าฉันสามารถดึงดาบมาได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคำโกหกกลับอยู่ได้ไม่นาน เมื่อทุกคนถูกจับได้ ฉันอับอายต่อหน้าพ่อ และก็ถูกโยนทิ้ง ทิ้งไว้ข้างในคุกนั้น ดังนั้นแล้ววันที่อาเธอร์ได้มาเยี่ยมฉัน ฉันตะโกนด่าไอ้หมอนั่น ไอ้เวรเอ้ยถ้าเกิดไม่มีแกสักคนแล้วก็ ทั้งตำแหน่งทั้งพ่อ แก แกบอกพ่องั้นสินะว่าฉันโกหกนะ แต่ว่าในความจริงแล้วแววตาของหมอนั่นกำลังร้องไห้อยู่พร้อมกับน้ำตา หมอนั่นไม่ได้บอกพ่อว่าฉันโกหก แต่กลับกลายเป็นนักพยากรณ์คนนั้นที่ได้บอกความจริงไป เพราะฉะนั้นแล้วคำโกหกจึงได้ถูกเปิดโปง ใช่ หมอนั่นเสียใจอย่างสุดซึ้ง ในความเป็นจริงแล้วหมอนั่นคุกเข่าขอร้องพ่อให้ปล่อยฉันออกจากคุก แล้วบอกว่าฉันไม่มีความผิด และในวันที่พ่อตั้งใจลงโทษฉันด้วยการไม่ส่งอาหารลงมาให้ฉันที่อยู่ในคุก ก็มีหมอนั่นที่นำทั้งอาหารและทุกอย่างมาให้ฉัน และด้วยตำแหน่งของหมอนั่น เพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่มีใครกล้าแตะต้องเด็กคนนั้น ไม่สิ กษัตริย์อาเธอร์คนนั้นไม่มีกษัตริย์องค์ใดและใจดีและมีเกียรติเท่านี้มาก่อน ตัวเขาในตอนนั้นเหมาะสมในการเป็นกษัตริย์อย่างยิ่ง จากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ถามต่อ และทำไมคุณถึงไม่บอกเราแต่แรกว่าหมอนั่นเป็นคนดี จากนั้นคีเนี่ยก็ได้พูดกับ เพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่เจ้ากำลังเห็นอยู่ ไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่ฉันเคยเห็นอยู่ อาเธอร์ในตอนนี้ไม่ใช่อาเธอร์ที่ฉันรู้จักอีกต่อไป ตัวฉันทำได้เพียงแค่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้องชายฉันคนเดิมกลับมา ถึงแม้ว่าตัวฉันต้องช่วยกบฏเพื่อช่วยศัตรูในการจัดการเขาลง สิ้นคำพูดนั้นตัวเราจะได้เห็นว่ากเวนนั้นกำลังแอบฟังบทสนทนาอยู่ และจากนั้นคีก็ได้พูดต่อ เพอร์ซิวัล เจ้าจงพากเวนไปกับเจ้าซะ ตัวฉันในวัยเด็กเคยทำตัวเลวไหลเลวแหลมาแล้ว ฉันเป็นพ่อแม่ที่ไม่ค่อยเอาไหน เพราะฉะนั้นแล้วฉันจึงไม่กล้าพูดว่าฉันสามารถมอบความรักให้กับเขาได้หรือไม่ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันมั่นใจว่าตัวเธอนะเป็นประโยชน์กับตัวเจ้าแน่นอน และจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา ถึงแม้บางทีคำพูดนี้อาจจะดูแย่ แต่ว่าแอปเปิลที่คุณปลูกนะอร่อยมาก รวมถึงกเวนที่คุณได้เลี้ยงดูนะเป็นคนที่สามารถเชื่อถือได้ และผมเองนะก็เชื่อใจเธอมาโดยตลอด สิ้นสุดคำพูดนั้นกเวนตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้แก้มแดง และจากนั้นคีนะฮะก็ได้เบือนหน้ากับ เจ้านี่เป็นเด็กที่มันแปลกดีจริง ๆ ส่วนกเวนที่ได้แอบฟังอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมาคนเดียว นายพูดมันออกมาเองนะเพอร์ซิวัล และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้จบลงไป มังงะตอนต่อไป หนึ่งร้อยหกสิบ จะมีชื่อตอนว่า Off to and Whip และก่อนจะฟังตัวอย่างในตอนนี้แนวเรามีทิปมีแล้วนะฮะ สามารถ donate ได้ที่ลิงก์ description ใต้วิดีโอเลยนะครับผม ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่ donate อ่ะ ตัวอย่างมังงะตอนต่อไป แถวนี้นะมีสัตว์ร้ายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วฉันถึงได้บอกเธอไงว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวนะอืม แต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อเธอแล้วนะฉันไม่คิดมากเลย ที่รัก มังงะ หนึ่งร้อยหกสิบ เปิดตัวทิสตันหลังจากหายไป สอง ปี และแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ และสามารถสนับสนุนกันได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่างเนี่ยผมติ๊บมี บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ